ยกระดับความเข้มงวดป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่หกเจ็ดนี้ครับ โดยนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ควักเน้นย้ำมาในการป้องกันอุบัติเหตุและน้องสาวเกรน
ค่ะ
ว่าช่วงปีใหม่นี้นะครับนะต้องมีเรื่องการบริหารเรื่องของการตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกทางถนนเนี่ยทุกพื้นที่และท้องทุ่งท้องถิ่นอำเภอจังหวัดต้องเตรียมการกันแก้ว่าจะต้องลดอุบัติเหตุด้าน ต้องทำบันพืชบ้างเรื่องของถนนแหละทางรวมทางแยกทางก่อสร้างต้องทำให้ดีนะปัจจัยด้านรถกับรถก็ต้องพร้อมนะครับกำกับเรื่องควบคุมการดูแลรถสาธารณะเรื่องของตามระเบียบกฎหมายเคร่งครัดเลยนะครับและก็ที่สำคัญที่เรารู้ๆกันอยู่เรื่องของ
อืมการสัญจรนะคะ
ด้านการช่วยเหลือหากเกิดเหตุนะพายุพายุพยาบาลแพทย์นะครับแล้วก็หน่วยแพทย์ฉุกเฉินกูปงกู้ภัยเนี่ยต้องช่วยกัน
ค่ะ พร้อมทางก็เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องบังคับใช้ข้อกฎหมายจราจรอย่างเข้มงวดค่ะ แล้วก็จริงจัง ได้แก่การขับรถเร็วเกินว่ากำหนด ดื่มแล้วขับ การเสพยาเสพติดหรือว่าของมึนเมาอื่นๆเนี่ยค่ะ ก็ต้องเฝ้าระวังกันเลย มีการตรวจแอลกอฮอล์กันด้วย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุโดยการที่ว่ามีแอลกอฮอล์เกินเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่จำหน่ายสุราให้เด็กเหล่านี้ก็ต้องมาเหมือนกับพอสอบสวนขยายผลไปแล้วก็ต้องมารับโทษด้วยค่ะ
ครับ ครับแต่ทีนี้ดีนะในเขื่อนเราเนี่ยจะไม่มีอุบัติเหตุทางถนนนะถ้าเราลงในเขื่อนนะครับ
อืม ทางน้ำแทน
ครับ <laughs> ทางน้ำก็ไม่มี